สวัสดีค่ะ Coach Kung พรเพ็ญแก่นจันทร์ ปัจจุบันนี้ก็ดำรงตำแหน่ง Ruby Director ของบริษัท Legacy Corporation ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาส โค้ชไก่ณัฐกิตตาโรจนะพัชรกุล และขอขอบคุณโค้ชใหม่ธรรมศักดิ์เผือกถีค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงสิ่งที่สำคัญในลำดับแรกๆของการทำธุรกิจเครือข่ายเลย ก็คือความเชื่อ ซึ่งถ้าใครนะคะไม่มีความเชื่อ มันจะไม่สามารถทำให้เราเนี่ยชักชวนผู้คนให้มาทำธุรกิจกับเราได้ เพราะว่าจะไม่มีใครหรอกค่ะที่จะเชื่อคุณ เนื่องจากความเชื่อของคุณก็สั่นคลอนและงอนแง่น การที่จะทำให้ตัวเรามีความเชื่อว่าตัวเราจะประสบความสำเร็จได้ คือการมีความเชื่อสามเรื่องต่อไปนี้ ในระบบ เอส ห้าห้า ของเราเรียกว่า สาม เชื่อค่ะ เชื่อที่หนึ่งค่ะ คือเชื่อ upline หรือเชื่อโค้ช ในการทำธุรกิจเครือข่าย หลายๆคนไม่มีประสบการณ์มาก่อน แต่เนื่องจากในระบบ เอส ห้าห้า ของเรามีรอบประชุมที่ทำให้เราสามารถได้พบปะกับโค้ชหรือ upline เขาจะเป็นคนที่คอยดูแลและให้คำแนะนำผ่านประสบการณ์ตรง ทำให้คุณสามารถ Copy เลียนแบบ และสามารถทำธุรกิจได้ค่ะ แต่หลายๆคนนะคะ ก็แอบมีปัญหาและไม่เชื่อโค้ช สิ่งที่ทำให้เราไม่เชื่อโค้ชก็มีหลายประการค่ะ ประเด็นแรกคือโค้ชของเราอายุน้อยกว่าเรา ก็เลยทำให้เราเนี่ยคิดว่าเขาอ่ะมีประสบการณ์น้อยกว่าเราค่ะ อันที่สอง โค้ชมีโปรไฟล์หรือมีหน้าที่การงานที่น้อยกว่าเราค่ะ ก็ทำให้ตรงนี้เป็นอุปสรรคในการที่ทำให้เราเชื่อโค้ชเช่นกัน และอันที่สามนะคะ โค้ชอาจจะมีความรู้หรือมีทักษะทางการทำธุรกิจส่วนตัวน้อยกว่าเรา ก็เลยทำให้เราเนี่ยแอบไม่เชื่อโค้ชกันค่ะ แล้วลักษณะโค้ชแบบไหนล่ะคะ ที่เราควรเชื่อ ก็มีสามลักษณะเช่นกันค่ะ อันแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีตำแหน่งอย่างน้อยอความารีนและสูงขึ้นไป ข้อที่สองนะคะ เป็นคนที่อยู่ในระบบ เข้าเรียนรู้ในระบบ เอส ห้าห้า สามารถที่จะส่งต่อแล้วก็สอนงานได้ ข้อที่สามค่ะ เป็นคนดี เป็นคนมีคุณธรรมนะคะ และก็รักษาวัฒนธรรมขององค์กร เอส ห้า ห้า ของเราค่ะ สิ่งที่โค้ชจะแนะนำเรามี ห้า ประเด็นด้วยกันนะคะ ประเด็นแรกเลย โค้ชจะบอกให้เราเนี่ยเป็นคนที่รักการเรียนรู้ค่ะ เพราะว่าในช่วงแรกของการทำธุรกิจเราอาจจะยังไม่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจ เกี่ยวกับบริษัท เกี่ยวกับสินค้า แผนและระบบ ดังนั้นเราจึงใส่ใจเรื่องของการพัฒนาตัวเอง เรื่องการเรียนรู้ เป็นสิ่งแรกๆเลยค่ะ ข้อที่สองค่ะ โค้ชจะบอกให้เราเปลี่ยนแปลงทั้งวิธีคิดและบุคลิกภาพ ทัศนคติ ทั้งภายนอกและภายในนะคะ การแต่งกาย เสื้อผ้าหน้าผม แล้วก็เรื่องของวิธีคิดทัศนคติของคนสำเร็จค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่เร็วจะส่งผลสำเร็จให้กับเราได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่สามนะคะ โค้ชจะบอกว่าให้คุณกล้าแสดงออกค่ะ เราเรียกว่ากล้ามาก่อนเก่ง โค้ชอาจจะให้คุณช่วยแชร์ เวลาคุณไปออกเคส อาจจะให้คุณเริ่มแชร์ วาย จอย หรืออาจจะให้คุณเริ่มหัดสปอนเซอร์ สอนงานให้คุณทำเอง บอกเลยค่ะว่าการที่เรากล้าแสดงออกจะยิ่งทำให้เราเก่งและประสบความสำเร็จเร็วได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ โค้ชจะเป็นคนที่คอยให้กำลังใจคุณค่ะ ในยามที่คุณรู้สึกอ่อนล้า หรือรู้สึกไม่มั่นใจว่าคุณจะเป็นคนที่สำเร็จได้ โค้ชจะคอยให้กำลังใจคุณ ให้ความมั่นใจคุณ แล้วก็ให้พลังคุณเสมอค่ะ และข้อที่ห้านะคะ โค้ชจะคอยให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาคุณตลอดเส้นทาง ให้เชื่อใจเลยค่ะ ว่าโค้ชจะช่วยเหลือคุณ ในวันที่คุณทำอะไรไม่ถูก จะช่วยแนะนำคุณ ในวันที่คุณอาจจะยังทำอะไรไม่ครบ อยากให้คุณเชื่อโค้ชในสิ่งที่เขาแนะนำคุณ เพราะเขาเป็นคนที่หวังดีที่สุด และอยากให้คุณประสบความสำเร็จมากที่สุดแล้วค่ะ ถัดมานะคะ เชื่อที่สองคือเชื่อสินค้าค่ะ การที่เราต้องมีความรู้และมี inner ในการใช้สินค้า เราจำเป็นต้องมีทั้งสองอย่างนะคะ เพราะถ้าเรามีแต่ข้อมูลโดยที่เราไม่ได้ทดลองใช้สินค้า เราจะไม่แตกต่างอะไรจากเซลแมนเลย เพราะการขยายธุรกิจขนาดใหญ่จำเป็นต้องรู้ถึงข้อมูล และจำเป็นจะต้องมี inner ในการขยายสินค้าขยายธุรกิจของเราค่ะ ดังนั้นขั้นตอนที่จะทำให้คุณมีความเชื่อมั่นในสินค้า เริ่มจากข้อที่หนึ่งค่ะ คุณจะต้องศึกษาข้อมูลผลิตภัณฑ์สินค้า รายละเอียด สรรพคุณ วิธีการ การใช้ผลิตภัณฑ์ ประโยชน์และสิ่งที่อาจจะต้องควรระวังในสินค้านั้นๆ เพื่อให้เกิดความเชื่อและความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ ให้เกิดการที่เราสามารถที่จะอธิบายหรือบอกต่อได้นะคะ การศึกษาข้อมูลสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเราในระบบของเรามีกลุ่ม Facebook จากบริษัท Legacy และยังมีของ YouTube ในกลุ่ม Live ของเราด้วยนะคะ ความเชื่อเรื่องผลิตภัณฑ์จะเกิดขึ้นได้จากประเด็นที่สองค่ะ คือคุณหลังจากที่ได้ศึกษาข้อมูลผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว คุณควรทดลองใช้สินค้าเพื่อค้นหาความประทับใจค่ะ หลังจากที่คุณได้ซื้อผลิตภัณฑ์มา ให้คุณลองใช้จนเกิดผลลัพธ์ เช่น ผิวหน้าดีขึ้น รูปร่างดีขึ้น จนคุณมั่นใจและกล้าที่จะแนะนำบอกต่อคนรอบตัว เพื่อนสนิท หรือคนในครอบครัว ถึงแม้ว่าคุณจะถูกปฏิเสธ คุณก็ไม่รู้สึกเสียเซลล์นะคะ เพราะว่าคุณได้ใช้แล้วเกิดผลลัพธ์จริงจากตัวคุณเองค่ะ แนวคิดในการใช้สินค้านะคะ เราคือเจ้าของธุรกิจ ดังนั้นสินค้ามีหลากหลาย อยากให้คุณได้ทดลองใช้สินค้าให้หลากหลาย ซื้อผลิตภัณฑ์มาทดลองใช้ เมื่อคุณสามารถที่จะใช้สินค้าได้หลากหลาย คุณจะมีความเข้าใจผลิตภัณฑ์และมี inner ได้หลายตัว ทำให้คุณสามารถแนะนำและบอกต่อได้หลายตัวนะคะ ส่วนหลักในการที่จะเลือกหรือประทับใจในผลิตภัณฑ์ใดนั้น หลักความจริงก็คือ คุณอาจจะไม่ได้ประทับใจทุกตัว หรืออาจจะไม่ได้ชอบสินค้าทุกตัวก็ได้ แต่ขอให้คุณเริ่มจากการที่คุณประทับใจสินค้าบางตัวก่อน หรือผลิตภัณฑ์บางชนิดก่อน จะทำให้คุณรู้สึกว่าอยากใช้และอยากบอกต่อเพื่อนรอบตัวค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก่อนที่จะใช้กุ้งแนะนำค่ะ ให้ถ่ายรูป before และ after ไว้ เพื่อเป็นหลักฐาน เพื่อเวลาคุณเจอเพื่อนหรือเจอคนที่คุณแนะนำนะคะ คุณก็สามารถเอารูปเนี่ยโชว์ให้เขาเห็นได้ ให้เก็บไว้ในมือถือเป็นอัลบั้มไว้เลยนะคะ จะได้สะดวกในการเปิดนะคะ ในข้อที่สาม หลังจากที่คุณได้เรียนรู้ข้อมูลแล้ว ได้ใช้สินค้าจนประทับใจแล้ว อยากให้คุณเริ่มบอกเล่าความประทับใจของผลิตภัณฑ์ ให้กับเพื่อนรอบข้างหรือคนรอบตัว โดยความรู้สึก inner และสิ่งที่คุณควรมีก็คือเครื่องมือที่จะช่วยคุณก็คือคลิปสินค้าต่างๆ ที่ตัวของคุณเองหรือแม้แต่ในทีมของคุณ หรือแม้แต่ว่าจะเป็นคลิปของโค้ชสามารถที่จะเซฟแล้วเก็บไว้ หรือจะแปะเอาไว้ในโน้ตในกลุ่มไลน์ก็ได้ค่ะ รวมถึงการที่คุณมีโบรชัวร์ของผลิตภัณฑ์สินค้า สมุดแคตตาล็อก พกติดตัวไปเสมอ เวลามีเคสหรือว่ามีเพื่อนที่อยากแนะนำเราสามารถหยิบขึ้นมาให้เพื่อนๆดูได้ทันทีเลยค่ะ ถัดมานะคะ วิธีการขยายตลาด กลุ่มสินค้าไปสู่ผู้บริโภค อันดับแรกเลยค่ะ เริ่มจากตัวเราและคนในครอบครัวเราค่ะ อันที่สอง เริ่มจากเพื่อนสนิทหรือคนที่เราเคารพหรือญาติสนิทค่ะ อันที่สาม เริ่มจากคนที่เราไปแนะนำหรือไปสปอนเซอร์ เขาอาจจะยังไม่อยากทำธุรกิจค่ะ แต่เขาอาจจะอยากลองใช้สินค้าเพื่อดูผลลัพธ์ก่อนนะคะ ถัดมานะคะ การที่เราจะไปแนะนำผลิตภัณฑ์ให้เพื่อนได้ทดลองใช้ ก็มีอยู่ ห้า วิธีด้วยกันนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือเจอหน้ากันแบบปากต่อปากเลยค่ะ เวลาเพื่อนทักเห็นเราหน้าใสขึ้น เห็นเราหุ่นดีขึ้น ก็สามารถแนะนำกันได้เลย วิธีที่สองค่ะ ชักชวนให้มาฟังใน Academy ค่ะ ของกลุ่มเราเนี่ยก็จะมี Academy ทุกสัปดาห์นะคะ ในแต่ละกลุ่มก็อาจจะเป็นคนละวัน แต่ในกลุ่มไลฟ์ก็จะเป็นวันพฤหัสค่ะ ส่วนอันที่สามนะคะ ก็จะเป็นงานใหญ่ของบริษัท เช่นงาน Passive Reborn นะคะ หรืองาน Expo ที่เราอาจจะจัดขึ้นในกลุ่มค่ะ สี่ค่ะ จะเป็นคอร์สต่างๆ เช่น คอร์สเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพ คอร์สรู้หลักรักตัวเอง หรือคอร์ส Reborn in Love นะคะ ส่วนอันที่ห้าค่ะ เราส่งคลิปวิดีโอสินค้าบางตัวที่เรารู้สึกว่าเหมาะกับเพื่อนๆ ส่งให้เขาไปดูได้ที่บ้านง่ายๆเลยค่ะ และเชื่อที่สามนะคะสำคัญมากๆเลยคือเชื่อระบบ เอส ห้าห้า ค่ะ การเชื่อระบบขอย้ำอีกทีนึงนะคะ ระบบคือเครื่องมือที่เราใช้กันอย่างเป็นระเบียบ การใช้เครื่องมือให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด เกิดจากคนที่มีระเบียบในการใช้เครื่องมือค่ะ เราจะต้องเห็นความสำคัญของการฟังสื่อ เพราะการฟังสื่อจะทำให้เรามีความรู้และสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งการใช้เครื่องมืออย่างมีประสิทธิภาพ มีประกอบกันด้วย สาม ประการค่ะ ข้อที่หนึ่ง คือการฟังคลิปอย่างน้อยวันละหนึ่งคลิปค่ะ เพราะว่าการที่เราเติมความรู้ให้กับตัวเราเองนั้น จะสามารถทำให้เราพัฒนาตัวเองและมีองค์ความรู้ได้รวดเร็ว มีความเข้าใจธุรกิจได้รวดเร็วมากขึ้นค่ะ และสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้รวดเร็ว สามารถที่จะสอนงานและบอกต่อได้รวดเร็วมากขึ้นค่ะ ข้อที่สองนะคะ ให้คุณฟังคลิปที่ชอบ ซ้ำๆ และพยายามก๊อปปี้เนื้อหานำไปพูด นำไปใช้ คุณก๊อปปี้คลิปของคนที่ประสบความสำเร็จ เราไม่ต้องอายค่ะ ในการที่เราจะพูดให้เหมือนกับคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ เพราะในระบบของเรายิ่งเราพูดเหมือน คิดเหมือน ทำเหมือน เราจะยิ่งสำเร็จได้รวดเร็วมากขึ้นค่ะ ข้อที่สามนะคะ หลังจากที่คุณฟังแล้ว ให้ทดลองนำเนื้อหาที่คุณฟังไปลองปฏิบัติดู ลองพูดดู และก็ลองจดด้วย หลังจากที่จดและนำไปฝึกพูดแล้ว ผลลัพธ์เกิดอย่างไร เช่น ถ้าเกิดผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จบ่อยๆ ให้คุณนำเนื้อหานั้นมาพูดหรือมาสอนต่อ หรือมาถ่ายทอดให้กับทีมงานต่อค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อยากให้คุณเชื่อว่าระบบหรือรอบประชุมสำคัญต่อความสำเร็จของคุณค่ะ ใน สาม เดือนหลังจากวันที่คุณเริ่มสมัคร ขอให้คุณถามโค้ชว่ามีรอบประชุมไหนบ้างที่จำเป็นต้องเรียน มีรอบประชุมไหนบ้างที่จำเป็นต้องเข้า ให้คุณลงกับตาราง Work Plan ของคุณไว้ให้เรียบร้อย เพื่อที่คุณจะได้โฟกัสให้ถูกให้ตรงกับเนื้องานที่จะเกิดขึ้นภายใน สาม เดือนนี้นะคะ การใช้รอบประชุมอย่างมีประสิทธิภาพนั้นมี สาม ข้อนะคะ ข้อที่ หนึ่ง ให้คุณให้ความสำคัญกับรอบประชุมเป็น first priority เมื่อคุณได้ตัดสินใจอยากจะเริ่มธุรกิจ Legacy อย่างจริงจังแล้ว อยากให้คุณตั้งใจลง work plan ลงเวลาในวันที่คุณต้องเข้าประชุมทั้งหมด พยายามจัดเวลาแล้วก็เลี่ยงงานไม่ให้ตรงกับรอบประชุม เพราะว่ามันจะส่งผลกับความรู้ที่คุณควรได้รับภายใน สาม เดือนแรกค่ะ แนวคิดที่สองนะคะ ไม่มีใครสำคัญไปมากกว่าตัวคุณเอง หากว่าคุณชวนเพื่อนมาเข้ามาฟังที่ Academy แล้วปรากฏว่าเพื่อนท้อ เพื่อนไม่สนใจฟังหรือเพื่อนไม่มา ขอให้คุณอย่าล้มเลิก และขอให้คุณตั้งใจที่จะเข้ามาเรียนรู้ เพราะความสำคัญที่สุดก็คือตัวเราค่ะ เราไม่ใช่มาเพียงคนเดียว แต่เรามาเป็นคนแรก เพราะเราคือวงกลมวงแรกขององค์กรค่ะ ข้อที่สามค่ะ ให้คุณทำการบ้านที่รอบประชุม Academy มอบหมายให้ค่ะ เพราะว่าในรอบประชุมนี้มันก็จะอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง แต่หลังจากที่ออกไปจากรอบประชุมแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คืออาจจะมีการบ้าน อาจจะมีการพัฒนาตัวเอง ให้คุณอ่านหนังสือหรือฟังคลิป มันไม่สำคัญตอนในรอบประชุมเท่ากับตอนออกนอกรอบประชุมค่ะ ว่าใครจะเก่งกว่ากัน เพราะในวันที่คุณอยู่นอกห้องประชุมนั้น เราไม่รู้เราไม่เห็นโค้ชหรือ upline ไม่เห็นคุณค่ะ แต่สิ่งที่คุณจะเก่งขึ้น มันต่างกันตรงนี้ค่ะว่าคนที่อยู่นอกห้องประชุมนั้นเขาทำอะไร คนที่สำเร็จเขาอยู่นอกห้องประชุมเขาสามารถที่จะ control ตัวเองได้ พัฒนาตัวเองได้ และพาตัวเองเรียนรู้ได้ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะใช้แนวคิด สามเชื่อนี้ เพื่อดำเนินธุรกิจ และสามารถประสบความสำเร็จ มีรายได้หลักแสนและสูงขึ้นไป แล้วพบกันที่ความสำเร็จค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ